เออ
ให้เพิ่นนั้น
มา
เออ
เป็นอะไร
ถึงน้องอยากไล่ถึงจัดการให้เธอ
มันเป็นยังไงคะ มันเป็นยังไงคะวันนี้ มันเป็นยังไงคะ แม่ แม่แวบไปถ่ายหนังแป๊บเดียวไม่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์แหมหายไปไหนกันหมดอ่ะสั่งมาสั่งมา น้ำพริกปลาร้าสับนะคะแบบดิบแล้วก็แบบสุกนะคะพร้อมส่งแล้วนะคะเมื่อคืนออเดอร์มาปัวปัวปังปังนะคะตอนนี้แม่ถ่ายหนังไม่ว่างตอบนะงอนงอนหายเดี๋ยวพวกไปนี่เลยลูกค้าขาสั่งมาเลยค่ะแบบดิบสองร้อยแบบสุกสองร้อยยี่สิบบาทนะคะส่งทั่วประเทศนะคะไม่ส่งต่างประเทศนะส่งในไทยส่งหมดเลยนะคะของเราส่งเป็นเคอรี่นะคะลูกค้าสั่งมาเลยนะคะน้ำพริกปลาร้าสับที่อร่อยที่สุดในโลกแซ่บแซ่บแซ่บลืมผัวค่ะกินจนลืมว่าลูกผัวอันกินเข่าหรือยังกินเข่าเบิดก่อนมั่นโพด <laughs> สั่งเลยนะคะน้ำพริกปลาสับบองแตนปลาร้าปลากระดีล้วนย้ำปลาร้าปลากะหรี่ล้วนนะคะ
อืม ทำได้ กระด
<laughs>
ี
ปลาร้าปลากระดี่ล้วนนะคะย้ำค่ะน้ำพริกปลาร้าสับของเราคือแบบนัวมากแบบสุกนะใครที่เป็นสาวกแบบสุกนะกินแบบโอ๊ยแซ่บนัว
คนมาละ อือหือ
แซ่บนัวครัว takkatan มันแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ยคือถึงเครื่องถึงพริกถึงขิงนะคะนี่บอกเลยอันนี้เปิดกินไปแล้วนะคะ
อือหือ
อ้าย อ้ายอุ้ยลืมไปว่าอยู่ห้องแต่งตัวนะคะ <laughs> เปิดปลาแดก ไม่เป็นไรค่ะเพราะพี่ๆเขากินข้าวแล้ว
อืม
ถ้าเขาไม่ยังไม่กินข้าวเขาก็อาจจะเอ่อโมโหเราได้นะคะเพราะว่าเขาอาจจะกลืนน้ำลายอ๊อกๆนะคะ
อืมหอมอ่ะ
อืมคือแบบสั่งเลยค่ะน้ำพริกปลาร้าสับตอนนี้เราพร้อมส่งนะคะ
โอ้ยหกร้อยแล้วอ่ะ
เออพร้อมส่งนะทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับลูกค้าที่แบบสั่งซื้อประจำแล้วก็ลูกค้าที่กำลังจะสั่งนะคะแล้วก็ขอบคุณกราบงามๆกราบแทบเท้ากราบแทบเท้าและใต้ราวนมของทุกๆคนนะคะที่สั่งซื้อกันมาตลอดเลยนะคะลูกค้าที่แบบผู้มีพระคุณของบองแตนทุกๆคนนะคะที่สั่งกันมาก็ขอให้ทุกคนกินข้าวอิ่มอร่อยและมีความสุขกับครอบครัวในทุกๆมื้อนะคะใครที่ขี้เกียจทำกับข้าวซื้อติดตู้เย็นไว้เลยค่ะย้ำใครขี้เกียจทำกับข้าวซื้อติดตู้เย็นไว้เลยเพราะอันนี้กินกับอะไรก็อร่อยแค่คุณมีข้าวสวยหรือข้าวเหนียวข้าวสวยร้อนๆนะคุณคลุกข้าวอันนี้นะโอ้โห ไม่ต้องพูดเลยว่ามันอร่อยแค่ไหนมันซีดมากเลยค่ะ
ซีดมาก
จิ้มกับผักสดผักลวกอะไรก็แล้วแต่ผักที่คุณชอบอะมะขงมะเขือแตงกงแตงกวามาลงมาละใส่ไปเลยค่ะกรวบกรวบนะคะรับรองแบบหืม นี่ขนาดเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวมาเมื่อกี้นะบอกเลยนี่ยังกลืนน้ำลายนะคะ
หอมไง
อืมมันมันสุดจริงๆแล้วใครที่กินข้าวเหนียวก็จ้ำข้าวเหนียวจำบับจำบับเลยเนี่ยคือเลิศมากของเรามีทั้งสองแบบนะคะทั้งแบบดิบแล้วก็แบบสุกนะคะแต่ต้องบอกเลยว่าขายดีทั้งสองแบบเลยนะคะและก็น้ำปลาร้าของเราก็ยังมีนะคะน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสมีทั้งสองสูตรเช่นเดียวกันมีทั้งสูตรตำแล้วก็สูตรยำนะคะสั่งกันได้น้ำปลาร้าของเราเป็นน้ำปลาร้าเกรดพรีเมียมย้ำเกรดพรีเมียมขวดละเก้าสิบเก้าบาทเหยาะใส่อะไรก็อร่อยแบบตำสามารถใส่แกงอ่อมแกงเลียงแกงเปรอะนะคะใส่น้ำพริกปลาร้าน้ำพริกปลาทูน้ำพริกแมงดาหรือจะใส่น้ำยาขนมจีนอ่ะแบบตำฝาทองค่ะแต่ถ้าใครอยากได้แบบยำยำผลหมอกผลไม้ยำวุ้นศอกวุ้นเส้นยำหอยแครงหอยคางหอย
สินค้า จำนี้เลย
อ่างค้างหอยหอยอะไรก็แล้วแต่นะคะ
อืม
หอยเปิดหอยปิดหอยอ่ะยำไปเลยค่ะแซ่บเบิดแบบยำฝาดำแบบตำฝาทอง ตลาดเอ่อตลาดของเราเป็นตลาดพรีเมียมนะคะปลาร้าของเราเป็นปลาร้าเกรดพรีเมียมนะคะน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสขวดละ
อืม
เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ย้ำของเราไม่แพงค่ะ เพราะว่าคำว่าแพงเนี่ยเขาใช้กับของไม่ดี แต่ของเราราคาสูงของดีค่ะ รับประกันได้เลย โดยเฉพาะน้ำพริกปลาร้าสับนะคะ อร่อยมากสั่งเลยค่ะแบบดิบและแบบสุกนะคะ
พร้อมส่ง
แบบดิบ สองร้อย แบบสุก สองร้อยยี่สิบ นะคะ ของเราส่งเป็นเคอรี่นะคะ ลูกค้าแยกค่าส่งต่างหากนะอ่ะสั่งกันมา ไลน์ แอดแตนห้าห้า แอท ที เอ เอ็น แล้วก็ ห้าห้า นะคะ
ตอนนี้มีของเราด้วย
เออ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ เอาสั่งเลย เมื่อเมื่อคืนนี้นั่งแพ็กกัน โอ้โห ดึกดื่นเที่ยงคืนก็ยังแพ็คให้ลูกค้าเมื่อคืนเมื่อวานนี้แบบออเดอร์ปังมาก กราบงามๆแทบเท้าระราวนมนะคะทุกคน วันนี้ฝากไว้เท่านี้ ขอบคุณทุกคนจริงๆที่อุดหนุนบองแตน บองแตนน้ำพริกปลาร้าสับที่อร่อยที่สุดในโลก